ไปจีนครั้งแรกนะคะต้องมีอะไรบ้างบอกเลยว่าสำหรับคนที่ไปครั้งแรกแบบจอยอ่ะมีงงค่ะทุกคนคือที่จีนเขาไม่ใช้เหมือนชาวบ้านนะมาแบบ Google Map อะไรไม่มีนะหาไม่เจอวันนี้ค่ะจะมาแชร์นะคะว่าเที่ยวจีนต้องโหลดอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจจอยเที่ยวต่อไปด้วยนะมาเริ่มมานี่นะคะคือทั้งหมดที่จอยใช้ที่จีนค่ะทุกคนบางตัวก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วเนาะแต่จะขอแบ่งประเภทแล้วกันเพื่อจะเข้าใจง่ายๆขอเริ่มจากการเดินทางนะคะจะมี2ตัวค่ะทุกคนคือ Metro Man เนาะอันนี้จะเหมาะสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วว่าที่ที่เราจะไปอยู่สถานีไหนเพราะมีตารางเส้นทางให้ดูแบบนี้เลยสะดวกมากและอีกตัวนะคะที่จอยใช้เป็นตัวหลักในการเดินทางที่จีนเลยค่ะทุกคนถ้าขาดน้องคนนี้ไปคือจบนั่นก็คือ A-Map นั่นเองจ้ามาพร้อมภาษาอังกฤษแล้วด้วยค่ะทุกคนสะดวกแบบสุดๆคือเสมือน Google Map ได้เลยจริงต่อมาคือการจ่ายเงินค่ะทุกคนในทริปนะคะจอยใช้3ตัวหลักก็คือ Alipay WeChat แล้วก็ True Money คนชอบบอกว่ามีแค่ Alipay อย่างเดียวก็พอจอยว่าไม่จริงค่ะทุกคนเพราะบางร้านรับเฉพาะ WeChat คือถ้าไม่มีก็คือดูเมนูร้านเขาไม่ได้นะคะความเห็นจอยคือลงทะเบียน
เพราะฉะนั้น
WeChat ไปด้วยก็ได้เดี๋ยวนี้เขาลงเบอร์ไทยได้แล้วนะไม่ต้องไปหาคน confirm แล้วด้วยสะดวกกว่าเดิมสำหรับ
และสำหรับ
True Money นะคะที่จอยใช้เพราะว่าเกิน200หยวนไม่โดนค่าธรรมเนียมค่ะทุกคนแต่ถ้าใช้ Alipay หรือ WeChat ถ้าเกิน200หยวนคือโดนค่าธรรมเนียมต่อไปนะคะคือสำหรับเที่ยวอันนี้ไม่มีอะไรก็ใช้
และ
Klook Trip Disneyland Universal ปกติเลยและสุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้อีกอันคือ Google Translate ค่ะทุกคนถึงเซี่ยงไฮ้จะมีคนพูดอิงแล้วบ้างเนาะแต่น้อยอะทุกคนเอาเป็นว่ามีไว้อุ่นใจกว่าจ้า